เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะท้าน้องไอรีนอ่านแบบฝึกหัดของป.1 กันนะครับ 1 2 เริ่มครับ
แก้วพาลูกแมวไปหาพ่อ แก้วพาลูกแมวไปหาแม่ ลูกแมวเล่นกับพ่อ แม่ดู พ่อเล่นกับลูกแมว พ่อให้โบสีดำลูกแมว ลูกแมวดีใจมีโบสีดำ ขาลูกแมวมีสีดำ หูลูกแมว เลย
ก็
หูลูกแมวก็มีสีดำโบลูกแมวก็มี สีดำ แก้วเขา ลูก แมวมีโบสีดำ
โอ้โห ถือว่าเก่งนะครับ ให้น้องไอรีนกี่คะแนนดีครับ คอมเมนต์บอกน้องไอรีนด้วยนะ ส่วนผมให้ กี่คะแนนดี9คะแนนจุด5คะแนนนะครับ ให้ 9.5 คะแนน โอเคไหม ปรบมือให้เด้งหน่อยค่ะ เก่งมากเลย